ข้อดีข้อเสียของ spaylater ซื้อก่อนผ่อนทีหลังจาก Shopee คลิปนี้จะมาบอกข้อดีข้อเสียของ spaylater เมื่อเทียบกับบัตรเครดิตธรรมดาว่าต่างกันยังไงบ้าง
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
สำหรับคนที่ยังไม่มี spaylater หรือยังไม่ได้สมัครเนี่ยลองตามไปดูที่คลิปผ่อนไม่ใช้บัตรที่ Shopee เลย สมัครให้ดูทำตามได้เลย และวิธีการผ่อน spaylater ที่ผ่อนให้ดูใน Shopee กดยังไงให้ได้ผ่อนทำตามได้เลยสำหรับข้อดีข้อเสียของ spaylater เมื่อเทียบกับบัตรเครดิตนะ ข้อดีข้อที่ หนึ่ง ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการผ่อน เพราะว่า spaylater เนี่ยมันก็เป็นเสมือนบัตรเครดิตแล้ว แต่ใช้ได้ในเฉพาะ Shopee เท่านั้น จะเรียกว่าข้อดีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ข้อที่ สอง ผ่อนสินค้าทุกอย่างไม่มีขั้นต่ำ ข้อที่ สาม สินค้าที่ไม่ร่วมรายการผ่อนเราก็ผ่อนได้ ข้อที่ สี่ สามารถซื้อสินค้าหลาย ๆ อย่างแล้วมาผ่อนทีเดียวได้เหมือนกัน ทั้ง สาม ข้อนี้นะบัตรเครดิตเนี่ยทำให้เราไม่ได้ แต่ spaylater เนี่ยทำให้เราได้ เพราะว่าบัตรเครดิตนะจะต้องมีขั้นต่ำในการผ่อนที่ สามพัน บาท มี หนึ่งพัน บาทเฉพาะบัตร First Choice นะ แล้วเวลาจะผ่อนสินค้านะ ต้องเป็นสินค้าที่ร่วมรายการผ่อนเท่านั้น และสุดท้ายคือต้องซื้อ หนึ่ง อย่างต่อ หนึ่ง การผ่อนด้วยนะ แต่ spaylater นะ ไม่ต้องมีขั้นต่ำ ร้านค้าไม่ร่วมก็ผ่อนได้ ซื้อได้ไม่จำกัดชิ้นด้วย นี่แหละคือข้อดีของ spaylater และข้อที่ ห้า นะครับ spaylater เนี่ยสามารถทำตัดอัตโนมัติผ่าน Shopee Pay ได้ ใช้เวลาในการทำเนี่ยไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ ใครสนใจนะครับ ตามไปดูได้ในคลิปนี้นะครับ จ่ายเงินผ่อน spaylater จ่ายยังไง จ่ายตรงไหน จ่ายให้ดูเลย ด้านท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีบอกวิธีการทำตัดอัตโนมัติด้วยสำหรับข้อเสียของ spaylater นะครับก็คือข้อ หนึ่ง ดอกเบี้ยสูงและมีค่าอากรสแตมป์สำหรับดอกเบี้ยเนี่ยก็จะโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะซึ่งค่อนข้างสูงมากเลย คิดหยาบๆก็ประมาณร้อยละ สอง บาทต่อเดือน แต่ดีที่ว่าลดต้นลดดอกนะครับจ่ายเร็วเนี่ยก็เสียดอกน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินด้วยนะ อย่างวงเงิน หมื่น เนี่ยก็จะโดนค่าอากรสแตมป์ห้าบาทไม่ว่าเราซื้อเท่าไหร่ก็ตามก็จะโดน ห้า บาท ใครวงเงินเยอะก็เหนื่อยหน่อย ซึ่งถ้าเป็นบัตรเครดิตนะ ปกติเวลาเราผ่อนเนี่ย มักจะไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็ค่าอากรสแตมป์เนี่ยบอกเลยว่าผมไม่รู้จัก <laughs> ข้อที่ สอง นะครับ ให้วงเงินต่ำกว่าบัตรเครดิตนะ อย่าง Shopee Pay Later เนี่ยให้วงเงินสูงสุดคือ สามหมื่น บาท ผมได้วงเงินจาก Shopee เนี่ยแค่ หมื่นสองพัน แต่บัตรเครดิตเนี่ยให้วงเงินมากกว่านั้นเยอะ อย่างของผมที่ใช้อยู่เนี่ยได้วงเงิน แปดหมื่น บาทเลยนะ ข้อที่ สาม นะครับ ผ่อนได้สูงสุดแค่ สาม เดือนนะ เมื่อเทียบกับบัตรเครดิตที่ผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือน แต่หมายถึงว่าคุณต้องซื้อของที่ราคามากกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไปนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อดีและข้อเสียของ spaylater เมื่อเทียบกับบัตรเครดิตทั่วไป ยังไงก็ตามนะครับ เวลาจะผ่อนสินค้าเนี่ยเราควรจะคำนวณราคาคำนวณเงินที่เราจะต้องจ่ายไว้ล่วงหน้าในอนาคตไว้ด้วยเสมอนะครับ แล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินให้ครบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ มีอะไรสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะพยายามตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย